สวัสดีค่ะ วันนี้ครูป้าต่ายจะพาเล่นซูโดกุเก้าคูณเก้า classic ระดับ medium นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดูตัวที่เล่นง่ายนะคะ แถวที่สี่เติมเลขสามลงไป เติมไม่ได้ ไม่ได้ เติมเลขสามนะคะ เติมเลขสามในห้องที่หกแล้วดูห้องติดกันเติมเลขสามลงไปค่ะ จากนั้นเติมเลขสองกับเลขเก้าค่ะ เติมเลขสองกับเลขเก้าได้ปุ๊บแถวนี้ก็จะเหลือ เลขห้ากับเลขเก้าเติมได้แล้วนะคะ มองบนล่างซ้ายขวา เลขห้าเลขเก้า มาดูแถวที่หกกันแถวที่หก ขาดเลขสองเลขแปด เลขสองเลขแปดและเลขเก้า อ่าเก้าเติมตรงนี้ไม่ได้เก้ากับแปดนะคะตำแหน่งนี้ก็เลยต้องเป็นเลขสอง เลขสองไปแล้วเหลือแปดกับเก้ามองบนล่างซ้ายขวา เติมลงไป จากนั้นสอง สี่ตำแหน่งนี้ยังไม่มีตัวอ้างอิงทดไว้นะคะ คราวนี้มาฝึกดูในคอลัมน์กันบ้าง เทคนิคนี้นะคะ ขาดหนึ่ง สอง แปด เก้า ตำแหน่งนี้แปด สอง เก้าเห็นไหมคะ เติมเลขหนึ่งลงไป เติมเลขหนึ่งได้แล้วก็จะเติมเลขแปดได้ เติมเลขแปดลงไปค่ะ เติมเลขแปดแล้วทด สองกับเก้าไว้ในคอลัมน์ จากนั้นย้ายมาดูคอลัมน์ ซ้ายสุด ฝั่งนี้คอลัมน์ที่หนึ่ง สังเกตเลขห้าในห้องแรก แถวนี้ก็ยังต้องการคอลัมน์นี้ต้องการเลขห้านะคะแล้วก็เติมไม่ได้ด้วยเติมเลขห้าลงไปค่ะ คราวนี้มาดูเทคนิคการทดนะคะ ครูป้าต่ายทดให้ดูนะคะ ห้องนี้ต้องการเลขหก ทดไว้นะคะสองตำแหน่งนี้เท่านั้น ห้องนี้ก็ต้องการเลขหกทดไว้สองตำแหน่งนี้เท่านั้นแสดงว่าสองห้องนี้ตำแหน่งของเลขหกจะถูกจับจองโดยสองแถวนี้ ห้องนี้ก็เลยเติมเลขหกได้ที่เดียวค่ะเติมตรงนี้ เติมเลขหกเสร็จแล้วมาดูห้องติดกันอย่างนี้นะคะจะเติมเลข อะไรได้เอ่ย เติมเลขเจ็ดนะคะเติมได้ยังไง เติมเลขเจ็ดในแถวนี้ได้เลยเพราะอะไรตรงนี้เติมไม่ได้นะคะ ตรงนี้เติมไม่ได้ข้างบนเพราะฉะนั้นเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้ เติมห้องนี้ก็ดูห้องติดกันด้วยค่ะ ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เติมเลขเจ็ดค่ะ เติมแล้วทดหนึ่งกับสามไว้นะคะ หนึ่งกับสาม จากนั้นเรามาดูต่อในคอลัมน์ที่หกค่ะ ขาดห้าหกเก้า เห็นไหมคะในห้องนี้มีหกกับเก้าแล้วดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นเลข ห้า เติมห้าได้แล้วห้องนี้ก็เติมเลขห้าได้ จากนั้นเรามาดูในแถวกันบ้างนะคะ แถวนี้ขาดเลข สี่ห้าหก สี่กับห้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะสี่กับห้าดังนั้นตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็นเลขหก เมื่อได้เลขหกแล้วห้องติดกันก็จะใส่เลขหกได้ ดูห้องที่เจ็ดนะคะขาดหนึ่ง สาม เก้า ตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งนี้มีหนึ่งกับเก้าใส่เลขสามลงไป และหนึ่งกับเก้า ทดเอาไว้นะคะ มาดูคอลัมน์ที่สองกันนะคะตำแหน่งนี้นะคะ มองไปทางฝั่งขวาเห็นเลขสองกับเลขเจ็ดดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข แปด เหลือสองกับเจ็ดก็ต้องเติมได้แล้วนะคะตรงนี้มีเลขสองตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขเจ็ด ตรงนี้เป็นเลขสองตัวสุดท้ายตรงนี้ก็ต้องเป็น เลขแปดนะคะ คราวนี้เราก็จะต้องเติมเลขเจ็ดในห้องที่หนึ่งนะคะซึ่งมันเติมได้แล้วนะคะเลขเจ็ด เติมเลขเจ็ดลงไป เติมเลขเจ็ดแล้วก็จะมาดูแถวที่สองกันนะคะแถวที่สองขาดเลขหนึ่งเลขสามเลขเก้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ เติมตรงไหนดี ตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นเลขเก้ากับเลขสามดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นเลขหนึ่ง เมื่อได้เลขหนึ่งแล้วตรงนี้ก็จะเป็น นะที่ทดไว้ตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขสามและตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขหนึ่งนะคะเหลือตัวสุดท้ายใน แถวแล้วเลขอะไรคะเลขเก้า คราวนี้ ดูคอลัมน์ที่หนึ่งนะคะในห้องที่หนึ่งเหลือเลขหนึ่งกับเลขหกก็เติมได้แล้วนะคะเลขหนึ่งกับเลขหก อ่า เติมได้แล้วห้องที่สอง ก็เติมได้แล้วนะคะเพราะว่าเลขหกมาแล้วเลขหกกับเลขเก้าและก็จะสัมพันธ์กับ ที่เราทดไว้นะคะเก้ามาแล้วดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นเลขสองตรงนี้เป็นเลขเก้านะคะ สัมพันธ์กับตัวนี้เลขเก้ามาแล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขหนึ่งตรงนี้เป็นเลข เก้าตัวสุดท้าย นะคะสองตัวสุดท้ายในห้องที่แปดนะคะ เหลือเลข สองกับเลขหนึ่งนะคะเติมได้เลย เลขสองกับเลขหนึ่ง เติมตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายในแถวนี้นะคะ ก็คือเลขสอง เติมเลขสองได้แล้วมาดูที่ตัวทดกันนะคะ ในห้องติดกันนะคะ เติมเลขสองกับเลขห้า หลังจากนั้นสองตัวสุดท้ายในห้องที่เก้านี้นะคะ เหลือเลขห้า กับเลขสี่ค่ะ ห้องข้างบนนะคะ สัมพันธ์กันนะคะ นี่ตัวสุดท้ายในแถวนี้นะคะ ในคอลัมน์นี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เลขสี่ค่ะ เหลืออีกสองตัว ในห้องนี้ เหลือเลข สามกับเลข เก้านะคะ อ่า เลขเก้า เลขสามกับเลขเก้า สองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ในห้องนี้ เหลือเลข สาม กับเลขสี่ค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูป้าต่ายด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย